สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ สมาชิกก็คงจะทราบแล้วหวยออกตัวไหน นะครับ หวยออกตัวไหนเมื่อวานนี้ นะครับใครที่ตาม ก็ดีใจด้วยสำหรับบนนะครับตามหมดนะตามหมด <laughs> ถ้าใครตามเฉพาะตัวเน้นก็ไม่ถูกนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ชุดสรุปผมนะครับ <coughs> เมื่อวานนี้เข้า72ตรงๆเลยนะครับ บนนี้ออก972ล่างออก02นะครับเมื่อวานนี้หวยออกนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกหลังจากที่เมื่อวานหวยออกก็มาลงให้ งวดที่ผ่านมาผมใช้สูตรใหม่ คือทั้งหมดเลย นะครับผมสรุปใช้สูตรใหม่สูตรปี 2569 ผมเขียนไว้หัวกระดาษอยู่ทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็โปรแกรมรันใหม่ที่ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรค่อนข้างจะเข้าเยอะนะครับเป็นสูตรใหม่ปี 2569 สูตรค่อนข้างจะเข้าเยอะแต่ไปจับชุดสรุปล่างผิดนะครับเพราะชุดสรุปล่าง ยังไปเอาใช้สูตรเก่าอยู่นะครับส่วนบนใช้สูตรใหม่นี่เข้าเป๊ะๆเลย72นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงฝากช่องด้วยกันแล้วกันเด้อช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาฝากสมาชิกด้วยกันแล้วกัน มาฟังคำเตือนฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับถูกผิดนะครับว่ากันไปตามสูตรใครไม่ชอบมองผ่าน ได้เลยนะครับ <coughs> มาดูสูตรนี้50บน สูตรนี้ได้เลข7เป๊ะๆเลยนะฮะผมให้72ก็เข้า72สูตรนี้10บนเข้าดีจริงๆนะครับ สูตรใหม่ก็เข้าเลยนะครับอันนี้10บนเหมือนกัน ได้เลข3นะครับ10บนสูตรนี้ได้เลข3ทีนี้สูตรนี้มันหลุดได้เลข3มันมาอันนี้สูตร A นะครับอันนี้สูตร B 2สูตรนี้ผมลงเทียบชนให้แบบนี้นะครับผมบอกแล้วว่าให้เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งเพราะว่า งวดที่ผ่านมาผมเน้นไปที่3กับ7ชุดสรุปผมเดี๋ยวไปดูชุดสรุปผมก่อน บางท่านอาจจะไม่เข้าใจอาจจะงงนะครับเพราะว่าผมลงสูตรให้เยอะแล้วก็ผมก็มาจากนี่ฮะ ชุดสรุปเห็นไหมฮะผมเน้นไปที่เลข3ก็คือตามสูตรนี้เลย เน้นไปที่เลข3กับเลข7เห็นไหมฮะ7นี่3 7แล้วก็9 3 7 9แต่ผมเน้นหนักไปที่3หลัก10 3 3 3ชุดเลยแล้วก็เลข7 3ชุดเลย นะครับเลข9แค่2ชุดนะครับ แต่ผมไปจับเน้นให้3 4 3 6 9 6แล้วก็9 7เอ้ยแล้วก็7 4ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8จาก8ชุด ผมไปเน้นให้4ชุดนี้ไปจับผิดฮะ นี่ฮะมันออก72ตรงๆเลยนะฮะสมาชิกนะออก72ก็คือสูตรนี้ แล้วก็น่าเสียดายที่ตัวนี้29 มันไม่น่าจะเอาตัวนี้มันน่าจะ2อะไรวะ972 297อย่างเงี้ยน่าจะ นะ ก็น่าเสียดายฮะแต่บนเข้านะครับบน สูตรนี้เข้าเต็มๆเลยนะครับบนออก972นะครับอันนี้ชุดสรุปนะครับเข้าเต็มๆเลย ก็เข้าที่72เข้าที่72นะครับสมาชิกนะ ก็เข้าที่72เต็มๆก็คือนี่ฮะตัวนี้ ชุดนี้ชุดที่ผมไม่เน้น เข้านะครับแต่ตัวเด่นนี่หลุดนะครับหลุดตัวเด่นนี่3 6ตัวเด่นล่างนี่ก็หลุดนะครับ เข้าเฉพาะบนนะครับเข้าเฉพาะบน72นะครับก็เข้าตามนี้เลยนะไม่มีแก้ไขตัวเลขนะครับชุดสรุปเข้า นะครับแต่เข้าที่ตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือ72ตรงๆนะครับก็ผมก็ใช้ หลักสิบจากสูตรนี้นะครับทีนี้3เดี๋ยวหลักสิบสูตรนี้ผมจะมาปรับเป็น10หน่วยบนผมจะมาลดแต้มไปก็คือ2กับ3เนี่ยเพื่อให้สูตรมันเดินต่อนะ งวดนี้นะครับผมจะใช้สูตรเก่าปี 2500ก็คือสูตรใหม่ของงวดที่ผ่านมานั่นแหละ งวดที่ผ่านมาก็คือสูตรใหม่ ผมใช้สูตรใหม่ทั้งหมดพอมางวดนี้มันก็จะเป็นสูตรเก่าแล้ว นะครับเพราะว่าใหม่งวดที่ผ่านมางวดนี้ก็จะเป็นเก่าแล้วผมก็จะใช้สูตรเก่าผมจะไม่ใช้สูตรใหม่ นะครับผมจะใช้สูตรงวดที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะครับ สูตรไหนที่มันหลุดผมก็จะปรับแค่นั้นเองนะครับแจ้งสมาชิกแบบนี้นะครับ นี่7เข้านะอันนี้ผมมาปรับ เป็น2ตัวนะครับหลักร้อยนี่ก็โอ้โหโคตรเทพเลย ผมไปใช้เลข2ฮะผมไปจับไอ้ จับผิดอีกแล้ว อันนี้หลักร้อยสูตรนี้เข้านะครับ9ในอีกหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งอยู่ไหนเดี๋ยวผมจะเอาไม้มาให้ดูนะครับ ว่าผมไปใช้สูตรหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งก็คือเลข2เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่ฮะ ดูนะ คือหลักร้อยตัวเดียวเนี่ยผมเทียบชน2สูตรแบบนี้อันนี้สูตรที่1เห็นไหมฮะอันนี้สูตรที่2ผมเขียนไว้อยู่ ผมไปเลือกเลข2นี่ฮะ มันมาที่สูตรที่1นี้เลข9นะครับ มันออก972โอ้โห อันนี้เลข2นี้ มาหลักหน่วยเลยอันนี้เลข9มาหลักร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำหลักร้อย2สูตรนี้เทียบชนให้อีกนะครับแล้วก็สูตรนี้โอ้โหสูตรนี้จะเป็นสูตรเก่านะของปีที่ผ่านมามีสูตรนี้เดินดีจริงๆฮะมาครบ3ตัวเลย9 7 2สูตรนี้มันจะเป็นสูตรร้อยกับหน่วยนะครับ งวดที่ออก706นั้น หน่วยไม่มาฮะมาแต่ร้อยงวดนี้ ทั้งร้อยทั้งหน่วยทั้ง10มาครบ3ตัวเลย9 7 2นี่ฮะโอ้สูตรนี้แม่นจริงๆนะร้อยกับหน่วยบนนะครับสูตรเก่า นะครับอ่ะ อันนี้ เป็นสูตรบนนะครับมันก็ลงล่าง20นี่2002นะครับชุดนี้เดี๋ยวมาทำให้สูตรค่อนข้างจะเข้าเยอะนะอันนี้สูตรหน่วยบนนะครับ สูตรหน่วยบนนี่ เข้าที่เลข2หน่วยบนคู่คี่อันนี้หน่วยบนว่าไปชนที่4ไปชนที่6ผมก็เน้นไปที่เลข6ก็ <laughs> เอา6นะ มาปรับเพิ่มนี่มันหน่วยบนมันชนไปที่เลข6นะครับอันนี้5 6ก็หลุดอันนี้คู่โต๊ดบน3กับ2มันออก7 2เอ้ย3กับ อ่ะสูตรค่อนข้างจะเยอะ เข้าเยอะฮะสูตรงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวผมมาทำสูตรนี้ให้ นะครับสูตรเดี๋ยวพรุ่งนี้มา ดูหลักร้อยสูตรนี้ อ่ะเดี๋ยวมาทำสูตรนี้ให้10บนเลยนะครับแจ่มๆตัวเดียวไม่ต้องรอนานนะครับ10บนตัวเดียวแจ่มๆนะสูตร A สูตร B งวดที่ผ่านมาเดี๋ยว มาทำสูตร A ก่อนนี่ สูตร A งวดที่ผ่านมาได้เลข3นะครับ งวดที่ผ่านมาได้เลข3นะครับสูตร A ผลออก9 7 2นะครับผลออก9 7 2ทีนี้ นะครับมันได้เลข3ผมบอกแล้วผมจะไม่ทำสูตรใหม่ผมจะเอาสูตร ที่ผม ให้ปี 2569 นะครับผมจะทำอย่างเช่นสูตรนี้มันหลุดผมก็จะมาปรับแบบนี้ฮะ ผมจะไม่ใช้สูตรใหม่ผมจะใช้สูตรเก่ามาถ้ามันหลุดก็มาปรับเอาเพราะว่ามันใกล้เคียงกันนะครับอันนี้3ก็ลดแต้มไปแบบนี้ฮะ นี่อันนี้2 0ก็เป็น9 9ก็เป็น8นะครับ5ก็เป็น4นะครับ4ก็เป็น3 9ก็เป็น8มันเป็นสูตรหลัก10บนนะครับทีนี้ผมมาปรับเป็น นะครับ ผมมาปรับเป็น10หน่วยบนนะครับมาปรับเป็น10หน่วยบนปรับ เดี๋ยวเขียนก่อน ปรับ10หน่วย ปรับเป็น10หน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข3นี่มันหลุดอยู่แล้วนะครับไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ผมจะปรับตั้งแต่งวดที่ผ่านมาเลยแต่สูตรมันได้เลข3ตัวเดียวก็ผิดนะครับ ผิดนะครับ ผมมาปรับเพื่อให้สูตรมันเดินเข้าก็คือมันเข้าที่เลข2อันนี้คือปรับแล้วนะครับ ปรับตั้งแต่งวดที่เอา ปรับย้อนหลังไปเลย ครับอันนี้90 89อันนี้9มาที่หลักร้อย ด้วย4 5 3 4อันนี้ก็8มาที่หลักหน่วยด้วย นี่ฮะ ปรับเป็น10หน่วย หรือจะเป็นวิ่งบนก็แล้วแต่สมาชิกก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ ไปดูงวดที่จะถึงนี้ สูตรนี้ปรับแล้วนะครับได้เลขตัวไหน ไปดูกันปรับจากตัวเดียวเป็น2ตัวนะครับเข้าใจตรงกันเด้อสมาชิกเด้อไม่ได้แก้ไขตัวเลขนะครับ ผมก็ปรับให้เห็นเลยนะครับ งวดนี้ได้4กับได้3กับ4นะครับก็4ก่อนแล้วก็มาลดแต้มก็3อันนี้3มาลดแต้มก็เป็น2เนี่ย ได้3 4นะฮะสูตรนี้ ครับ วันนี้ได้3กับ4นะครับ ลงจริงให้งวดที่2งวดประจำวันที่งวดประจำวันที่1นะครับงวดประจำวันที่1 2/69 3กับ4ตัวไหนจะมา พิจารณาเอาอันนี้สูตรที่1 10บน10บนจากตัวเดียวปรับเป็น10หน่วยบน2ตัวหรือวิ่งบน2ตัวนั่นเองมาดูไฮไลท์ในคลิปนี้สูตรนี้เข้าเต็มๆเลยนะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขเกียรติตัวเดียว10บนตัวเดียวนะครับผลออก9นะครับ7 2นะผลออก9 7 2นะครับ7ตับเข้าเต็มๆเลย นะครับที่หลัก10บนนะ7เข้าที่หลัก10บน ตามหลักตามสูตรเลย นะครับ เป็นสูตรปี 2569 นะครับเข้าจริงตามนี้นะครับเอางวดที่จะถึงได้เลขตัวไหนไปดูกันฮะ นี่ฮะได้เลข9นะครับแคปสูตรไว้ งวดที่ผ่านมาได้เลข7งวดนี้ได้เลข9นะครับ ใครชอบจัดไปฮะ สูตรนี้หลัก10นะครับหลัก10ตัวเดียวทีนี้หลัก10ตัวเดียว มันได้เลข9ครับ เลข9จะมาอีกไหมพิจารณาเอานะครับผมว่า9สวยเลยที่หลัก10หลัก10ผมว่าเลขคี่งวดนี้น่าจะมาอีกนะครับเลขคี่น่าจะมาอีกที่หลัก10บนนะครับ นี่งวดลงจริงให้งวดที่2ฮะงวดประจำวันที่1/2/69รอลุ้นกันฮะอันนี้ได้เลข9นะครับสูตรหลัก10บนนะครับ ทีนี้สูตรนี้เป็นสูตรปรับนะครับเพื่อให้สูตรมันเดินเข้าเมื่อกี้นี้เดี๋ยวผมเอา2สูตรนี้มาจับคู่ให้ นะครับมาจับคู่ให้เพราะตัวเลขมันไม่ชนกันงวดที่ผ่านมาไม่ชนงวดก่อนนู้นชน0งวดนู้นชน0งวดนู้นชนงวดชน4งวดนู้นชน9ก็98 98กดโน้ต98อันนี้มันชนกันนะครับผมอันนั้นมันชนกัน9กับ8มันออก98เลยนะครับทีนี้ มาจับคู่ให้ฮะ เดี๋ยวผมจับคู่ให้ นะครับ ก็จะได้นะครับอันนี้เป็นหลัก10เลยอันนี้น่าจะไปหน่วยเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ 93นะครับ94อ่ะใครชอบ2ชุดนี้ นะครับพิจารณาด่วนๆนะครับใครไม่ชอบมองผ่านอันนี้ผมจับคู่ ให้เพื่อคร่าวๆดูนะครับงวดประจำวันที่1/2ใครชอบตามนี้เลยนะครับถ้าสูตรไม่หลุดนะครับ93 94นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แต่เด่นไปที่เลข9หลัก10ขอบคุณสมาชิกที่ติดตามขอบคุณครับ